นี่ตรงนี้ก็จะมีรถม้าเต็มเลยนะคะ
หลวง เราจะได้ถวาย 5 โมงเย็นวันนี้หากท่านมาถึงแล้วมีจิตศรัทธาจะทำบุญในการถวายพระ
เราจะไหว้พระกันก่อนนะคะ
ที่ไม้ค้ำเลยนะครับแล้วก็บริจาคเงินกันที่ตู้และบริจาคครับ
ตักมาเต็มเต็มกระบวยเลยครับตักมาเต็มเต็มกระบวยเลยจับเชือกฝั่งนู้นเลยครับช่วยกันดึงขึ้นนะครับ
อันนี้ไปตักไปตักด้วย
ตักมาเต็มเต็มกระบวยเลยครับตักมาเต็มเต็มกระบวยเลย จับเชือกฝั่งนู้นเลยครับ จับเชือกฝั่งนู้นเลยครับช่วยกันดึงขึ้นนะครับ จับเชือกฝั่งนี้เลยครับ
พ่อมาจับกันเถอะ
ค่อยดึงครับค่อยดึง อย่ากระชากครับเดี๋ยวน้ำมันจะหกไม่ถึงข้างบน ใจเย็นๆครับ
ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อ
ดึงช่วยดึงช่วยดึงเลยช่วยคุณตาดึงหน่อยไอ้ดึงมา ไอ้ดึงมา
ต่อจากนั้นก็มีครอบครัวจงจิตนะครับมณปริญญา ขวัญชนะ จงจิตจากลำปาง100 บาทนายชลิต ใจ คนนะครับจากลำปาง100วันขบวนแห่ตัวเองนะครับและที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนี้เราจะถวายตามประเพณีที่เกิดปฏิบัติกันมาทุกปีทุกปี
ทีเดียวค่ะ เอาโค้กสองอ่ะหนูสีเขียว อ่ะ เอาเยอะๆอ่ะกินให้ทันนะ เขียวแหละเอาเขียวคะอ่ะเขียวเขียวแล้วก็ลายบอกพี่เขา
เป๊ปซี่เหรอคะ
เขียวโค้กเขียวโค้กแล้วก็
เอาทีละคนเนาะเดี๋ยวพี่เขางง
แดงได้ไหม
ไอ้สีอะไรบ้างลูก
แล้วก็เอาเขียวด้วยค่ะเพิ่ม
สีส้มสีโค้กไหม
เอาอะไรอีก
อะไรนะครับ
เอาสไปซ์เพิ่มแล้วก็สีฟ้าใส่นี้ค่ะ